มาค่ะ ทีนี้ก็จะมาก้อยไข่มดแดง ใส่พริก นิดเดียว ใส่หลายเดี๋ยวกินบ่ได้ทวดกินเผ็ดบ่ได้ ทีนี้ ผักชีไปเรื่อยมันเป็น ต้นแก่ค่ะ ทุกคน ก็เลยต้องตำเนาะพี่น้อง ตำใส่กันซะก่อนให้ แม่คำตันมัก ตำเด้อค่ะ ถ้ากินเป็นไข่เลยมันก็จะอัน ทวดว่ามันบ่เข้าน้ำเข้าเนื้อ <laughs> เอาตำค่ะ ทุกคน แม่มันก็สิเอาไปปล่อย โอ้ย หอมเลย ใส่หอมค่ะ ใส่หอมนะคะ พี่น้อง ง่ายง่ายเลยค่ะตำจังใดก็นัวเด้ อันไข่มดแดงนี่ แต่ว่ามันก็ขาดบ่ได้คือเก่านั่นล่ะวะแม่นว่านัวปานใดก็ใส่คือเก่าล่ะอืมพอนี้สู้ น้ำปลาร้า ใส่หน่อยๆก่อนค่ะทุกคนอุ้ยเป้งเป้งเป้ง นัว จะใส่ข้าวคั่วไปด้วยนะคะทุกคน ช้อนไปไหน ใส่ข้าวคั่วเพิ่มความหอม เบิ่งนะพี่น้องเห็นบ่ กะบ่ได้ไปตำแห้งเลยค่ะตำพ่อยั่วๆนี่แหละค่ะพี่น้อง พ่อเขา พ่อเขาแตกน้ำนัวนี่แหละอืม ใส่นี่แหละค่ะนี่นี่นี่แซ่บแซ่บ อันนี้ยังอยู่ เอาขึ้นไปปล่อย เพราะว่าตัวเป่งนี่แหละสิเฮ็ดให้เขาเป็นไข่นะ ซิมค่ะ อืม บ่ผิดหวัง กินยามใดก็แซ่บคือเก่า ได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง อืมไข่มดแดงถาดนึงก็ได้ซ้ำนี่แหละตำแล้ว ทีนี้ แม่คำตันก็จะ เอานี่มาโรยนะคะ คน นี่จ้า น่ากินไหมคะทุกคน เสียงขอโปงๆนี่มันต้องแซ่บแน่นอนแม่นบ่พี่น้องว่าเบิ่ง โอเคค่ะ